ฮัลโหลสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเบนจี้จะมาพูดถึงเรื่องเออความสวยของตัวเองคือรู้ตัวเองว่าตัวเองสวยคือบางคนก็แบบมาทักว่าเฮ้ยเบนจี้ทำไมมาสวยจังอะไรเงี้ยก็บอกเฮ้ยคือไม่ได้เบนจี้ไม่ได้สวยนะแต่คือแบบว่าเบนจี้คือแบบปกติก็หน้าเนี้ยคือไม่ได้ทำตัวสวยด้วยก็เลยดูแบบเฮ้ยเบนจี้สวยแบบธรรมชาติอ่ะเออแต่ไม่รู้ธรรมชาติอะไรคือเข้าใจว่าสวยธรรมชาติก็คือไม่สวยนะจริงความจริงอะเป็นคนไม่สวยแต่เป็นคนที่ กินแล้วติดฟันกินอร่อย <laughs> กินอร่อยนะแกผงชูรสไม่ต้องธรรมดาฉันใส่น้ำปลาก็โอเคแล้ว <laughs> ที่เราความสวยหรืออาหาร <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาบ่นแหละว่าทำไมต้องชมว่าสวยก็คือรู้ตัวเองว่าสวยอยู่แล้ว คือใครๆก็พูดเออผู้ชายก็สามีก็ร่วมรอยแล้วก็คือเบื่อบางทีจำไม่ได้ว่าใครมีใครเป็นใครบ้างอะไรเงี้ยคือเบื่อโอเคปะคือฝากถึงสามีคนที่ห้าสิบสองเลยนะว่าเออคิดถึงจุงอะไรอย่างงี้สามีตอนนี้สามีคนที่เก้าสิบแปดคนที่เก้าสิบแปดอาบน้ำอยู่ข้างล่างจากรีอัดให้ดูว่าโอ๊ย เซ็งอ่ะคือสวยโอเคปะคือเห็นคลิปนี้แล้วก็ไม่ต้องมาด่าฉันนะว่าเฮ้ยอะไรวะสวยตรงไหนก็บอกก็สวยทำไมล่ะเออไม่หาปะ เออไม่สวยสวยไม่เท่าไหร่ไม่สวยแต่มันน่าโอเคปะอยากเจอก็ปากันได้ปากันได้ถ้ายังมีปัญหาถ้าสวยโอเคบ๊ายบายจ้ะ